การบินครั้งนี้เป็นรอบที่ 3 ของวัน กัปตันอ้วนพาทีมงานออกตามล่าเมฆบนท้องฟ้า ทุกคนต้องทำงานแข่งกับเวลาในสภาพอากาศที่เลวร้าย แต่ระดับความสูงมากกว่า 8,500 ฟุตนานหลายชั่วโมง
ไม่ ใกล้ๆกัน
ความเครียด อากาศที่เบาบาง แรงกระแทกจากสภาพอากาศ แสดงผลกับสภาพร่างกายของเหล่านักล่าเมฆทันที แต่พวกเขายังตั้งใจปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วง
แล้วมีคนลง
ด้วยเป้าหมายให้เกษตรกรได้รับน้ำ
ตก
รับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านบริการออนไลน์ VIPA.me วิภา Vision and Passion.